คาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กซ์แฟรนไชส์ล้างรถอัตโนมัติระบบบริหารจัดการพร้อมลงทุนน้อยแต่กำไรดีมาก หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในยุคนี้คือการลงทุนในแฟรนไชส์ที่มีระบบบริหารจัดการให้พร้อม คนลงทุนไม่ต้องเริ่มจากศูนย์คำถามคือแล้วจะเลือกแฟรนไชส์ไหนที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่า ถ้าให้มองดูในปัจจุบันจะเห็นได้ว่าคาร์แคร์เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ไม่เคยตกเทรนด์และสร้างรายได้ต่อเนื่องเป็นอย่างมาก สอดคล้องกับจำนวนรถยนต์ที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กซ์เป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่คุ้มค่าสุดในยุคนี้ ใช้เงินลงทุนน้อย มีระบบบริหารจัดการให้พร้อม คนลงทุนต่อยอดสร้างรายได้ทันที เป็นธุรกิจที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 30 ปี จากจุดเริ่มต้นที่เป็นธุรกิจทางด้านผลิตภัณฑ์คาร์แคร์ครบวงจร โดยเป็นผู้นำด้านการผลิตน้ำยาบำรุงรักษารถยนต์ แชมพูและโฟมล้างรถ น้ำยาเคลือบสี น้ำยาเคลือบยาง น้ำยาเคลือบกระจก น้ำยาเคลือบเบาะหนัง เป็นต้น มีฐานลูกค้าอยู่ทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีทีมเซลล์ระบบโลจิสติก มีโรงงานการผลิตเรียกได้ว่ามีโนว์ฮาวในทุกด้านอย่างชัดเจน การที่พัฒนามาสู่ธุรกิจคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กซ์ก็ถือได้ว่าเป็นการแตกลายที่ต้องการให้ธุรกิจนั้นมีความครบวงจรอย่างมาก เพราะถ้ามองในเรื่องของ detailing หรือการ cleaning ก็ยังเป็นสิ่งที่คนมีรถยนต์ทุกคนต้องการสูง เนื่องจากมีพื้นฐานในทุกด้านครบถ้วนอยู่แล้ว การก้าวสู่ธุรกิจคาร์แคร์ที่เน้นการล้างรถด้วยเครื่องล้างรถอัตโนมัติ จึงมั่นใจได้ว่าจะตอบโจทย์ลูกค้าทั่วประเทศได้เป็นอย่างดี จุดเด่นของคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กซ์ทำไมควรใช้บริการ ธุรกิจคาร์แคร์มีการแข่งขันสูง แต่คาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กซ์ที่มีประสบการณ์ในธุรกิจนี้ยาวนาน มั่นใจในเรื่องของคุณภาพบริการเป็นอย่างดี โดยมีจุดเด่นที่แตกต่างจากแบรนด์อื่น คือ 1. บริการล้างดูแลรักษารถด้วยเครื่องล้างรถอัตโนมัติ เป็นการควบคุมการทำงานด้วยระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ที่สามารถล้างภายนอกสีรถให้สะอาดภายใน 15 นาทีเท่านั้น ทำให้การล้างรถของคุณเป็นเรื่องง่าย ราคาถูก ประหยัดรวดเร็ว สะอาดไร้ริ้วรอย 2. ใช้ระบบแรงดันน้ำสูง เพื่อฉีดขจัดคราบบนตัวรถ และน้ำยาสลายคราบโฟม เพื่อขจัดคราบสกปรกบนรถของลูกค้า ซึ่งไม่เป็นริ้วรอยขนแมว ไม่กัดสีรถ สะอาดรวดเร็วประหยัด 3. ชำระค่าบริการด้วย QR Code พร้อมเพย์ซึ่งรองรับการชำระจากทุกธนาคาร ผลการชำระมีผลทันที ไม่ต้องแจ้งการชำระเงินให้พนักงานทราบค่ะ ปัจจุบันคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กซ์มีศูนย์บริการต้นแบบอยู่ที่หลัก 6 เขตดอนเมือง ซึ่งเปิดให้บริการลูกค้าในพื้นที่และลูกค้าในละแวกใกล้เคียง ซึ่งก็ได้รับการยอมรับและความนิยมเป็นอย่างมาก มีคนมาใช้บริการในแต่ละวันเป็นจำนวนมาก หากมองในแง่ของการลงทุนต้องบอกว่าคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กซ์มีปัจจัยที่สำคัญให้ประสบความสำเร็จหลายอย่างได้แก่ 1. ประหยัดต้นทุนด้านบุคลากร สามารถเริ่มธุรกิจได้โดยใช้พนักงานเพียงแค่ 3 คน แตกต่างจากคาร์แคร์ทั่วไปที่ต้องมีพนักงานอย่างน้อย 6-7 คน จึงประหยัดต้นทุนในเรื่องนี้ได้มากขึ้น 2. ควบคุมต้นทุนด้านวัสดุอุปกรณ์ได้ง่าย ต้นทุนสำคัญของคาร์แคร์คือค่าผลิตภัณฑ์ ค่าน้ำ ค่าไฟ ที่บางครั้งหากไม่มีระบบบริหารจัดการที่ดี การควบคุมต้นทุนนี้ทำได้ยาก ซึ่งคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กซ์มีตู้ control ที่คอยควบคุมการทำงานของเครื่องล้างรถอัตโนมัติที่ช่วยควบคุมต้นทุนเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน 3. ลูกค้าพึงพอใจมั่นใจในประสิทธิภาพการล้างรถ ความคาดหวังของลูกค้าคือบริการที่ดีและมีคุณภาพ ซึ่งคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กเป็นระบบการล้างรถด้วยน้ำแรงดันสูง ลดการสัมผัสรถจากขนแปรงแถมมีบริการเคลือบให้ในตัว ราคาสำหรับใช้บริการก็ไม่แพง เป็น car care ที่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจได้เป็นอย่างมาก 4. เป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ car care ครบวงจร สิ่งที่ทำให้คาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กแตกต่างจากแบรนด์อื่นชัดเจน นั่นก็คือมีโรงงานผลิตและมีผลิตภัณฑ์ car care ภายใต้แบรนด์ของตัวเองทำให้คนลงทุนมั่นใจได้อย่างเต็มที่ 5. ระบบบริหารจัดการพร้อมไม่ต้องเฝ้าร้านก็ทำธุรกิจได้ ถือได้ว่าเป็นอีกธุรกิจ Passive Income ที่น่าสนใจ ผู้ลงทุนไม่จำเป็นต้องเฝ้าร้านก็สามารถดำเนินธุรกิจได้ เพราะจะมีระบบบริหารจัดการให้เป็นอย่างดี ซึ่งก็มีการเซตระบบหลังบ้านที่ผู้ลงทุนสามารถดูแลกระแสเงินสดที่เข้ามาในแต่ละวันได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เช็คได้ว่ามีรถเข้ามาล้างกี่คัน มีเงินเข้าเท่าไหร่ เรียกได้ว่าสะดวกสบายในการทำธุรกิจเป็นอย่างมาก ใช้งบลงทุนเท่าไหร่ รายได้ดีแค่ไหน การลงทุนกับคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กใช้เงินลงทุนเบื้องต้นประมาณ 2,300,000 บาท โดยแยกเป็นงบ 2 ล้านสำหรับค่าโครงสร้างและวัสดุอุปกรณ์ พร้อมการเซตระบบร้านในการเริ่มต้น ส่วนอีก 300,000 บาท นั่นก็คือค่าแฟรนไชส์โดยเป็นสัญญา 3 ปี และในปีแรกฟรีค่าการดูแลเครื่องล้างรถอัตโนมัติ พื้นที่ใช้ก่อสร้าง 81 ตารางเมตร โดยมีการวิเคราะห์ทำเลให้ก่อนตัดสินใจลงทุน เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างรายได้ของผู้ลงทุน ถ้าวิเคราะห์กันที่ stand case หรือในกรณีที่ยอดขายเป็นปกติ คาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กรับลูกค้าในแต่ละวันได้ประมาณ 30-40 คัน ประมาณลูกค้าต่อคันเดือนละ 900 ถึง 1,200 คัน ซึ่งจำนวนลูกค้าจากตัวเลขนี้แปรผันตามทำเลในแต่ละพื้นที่ ซึ่งก็จะมีทีมงานช่วยวิเคราะห์ให้อย่างชัดเจนก่อนเริ่มธุรกิจ โดยโอกาสคืนทุนของธุรกิจจะอยู่ที่ประมาณ 2 ปี แต่ในสัญญาคือ 3 ปี นั่นหมายความว่าในปีที่ 3 ก็เป็นโอกาสสร้างรายได้อย่างเต็มที่ หากพิจารณาในเรื่องของงบลงทุนกับระยะเวลาคืนทุน ถ้ามีเงิน 2 ล้านบาท การเอามาลงทุนกับคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กก็ถือได้ว่าผลตอบแทนดีกว่าเอาเงินไปฝากเพื่อกินดอกเบี้ยในธนาคาร แถมยังเป็นแฟรนไชส์ที่มีความเสี่ยงน้อยโอกาสคืนทุนเร็ว เพราะมีระบบบริหารจัดการดูแลเป็นอย่างดี มีทีมงานคุณภาพคอยให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งเป้าขยายสาขาเดือนละ 1 แห่ง สาขาใหม่เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ ปัจจุบันมีคนสนใจและสอบถามรายละเอียดด้านการลงทุนกับคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กเป็นจำนวนมาก และล่าสุดก็มีเตรียมเปิดสาขาใหม่ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง สตรีวิทยา 2 ซอย 21 ลาดพร้าว ซึ่งทางแฟรนไชส์ได้ตั้งเป้าขยายสาขาเพิ่มขึ้นเดือนละ 1 แห่ง และมั่นใจว่าหลังจากที่สาขาแรกได้เริ่มเปิดตัวเป็นอย่างทางการ มีลูกค้ามาใช้บริการ จะทำให้คนที่สนใจลงทุนมองเห็นภาพความสำเร็จได้อย่างชัดเจน ทั้งนี้คาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ car care และบริการอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงลูกค้าและผู้ร่วมลงทุนเป็นสำคัญสำหรับใครที่ต้องการสร้างธุรกิจ ซึ่งแฟรนไชส์ทุกวันนี้มีหลาย product แต่แฟรนไชส์บริการคือสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ และคาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กก็มีระบบบริหารจัดการที่พร้อมมาก ใครอยากลงทุนก็เข้ามาพูดคุยกันได้ โดยมีทีมงานที่พร้อมให้คำปรึกษา เพื่อเริ่มธุรกิจได้อย่างมืออาชีพสำหรับผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์คาร์ชายน์ ออโต้ วอช แว๊กโทร 082-622-00 224 6466.
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187